สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับคลิปนี้เจอกันกับแนวทางนะครับ4ฮานอยเช่นเคยนะครับผมก็น่าจะกลับมาออกผลปกติแล้วนะครับในวันนี้เนาะสำหรับฮานอยพิเศษนอยปกติ VIP แล้วก็พัฒนานะครับ แนวทางของเราที่ผมลงไว้เมื่อวานนะครับพี่ๆน่าจะมาแค่สายลูดเนาะกับเด่นนะครับในรอบฮานอยพิเศษกับพัฒนาเนาะส่วนกาชาดกับ ฮานอยสตาร์ที่ผมลงไว้นี่หลุดนะครับเนาะเมื่อวานนี้ ฮานอยวันนี้นะครับท่านใดที่ชื่นชอบนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับฮานอยพิเศษวันนี้ให้ไปที่0กับ6นะครับผม รุ่นที่6นะครับ 61 64 69 01 04 09 3ตัว069นะครับผม หลังจากหยุดมาหลายวันเนาะพี่ๆหยุดมาหลายวันก็ท่านใดที่ยังไม่แน่ใจนะครับก็รับชมเป็นแนวทางไปก่อนนะครับ ส่วนฮานอยปกติได้2กับ1นะครับ รูดที่1 16 18 19 26 28 29 3ตัวผมให้ไปที่219นะครับ นะครับผม จะประมาณนี้นะครับฮานอยพิเศษแล้วก็ปกติเนาะท่านใดชื่นชอบนะครับแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะนะครับวันนี้ ส่วนอีกหน้านะครับผมอีกหน้าจะเป็น VIP กับพัฒนา VIP นะครับ VIP วันนี้ได้เลข5กับเลข4สายลูดนะครับให้ไปที่เลข4 47 48 49 57 58 59 3ตัว548นะครับ ส่วนฮานอยพัฒนานะครับผม พัฒนาเมื่อวานมาสายรูดเนาะวันนี้ได้เลข 2 กับเลข 8 รูดที่ 8 นะครับ 80 83 84 20 23 24 3 ตัว 284 นะครับ นะครับผมแนวทางก็ตามนี้เลยนะครับพี่ๆน้องท่านใดชื่นชอบนะครับ แนวทางวันนี้ก็ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆนะครับ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ สวัสดีครับ